โอ้ย น้ำท่วม หน้าโลตัส อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้ ปริมาณน้ำ โอ้โหท่วมมานี่เลยครับ จนถึง หน้าจนถึงแยกหนองตะโพนเลย โอ้โหรอบนี้ ท่วมหนักเลยนะครับ
ความสูง
นี่ดู จนถึงแยกหนองตะโพนเลยนะครับ ท่านใดที่สัญจรไปมาแล้วรถท่านรถเก๋งรถเล็กเนี่ยไม่สมควรมาไม่สมควรผ่านเลยนะครับผม น่าจะผ่านไม่ได้นะครับ ให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับผม
เรียนเรียกคนมาเราจากฝั่ง
<laughs> เรือเรียกรถ <laughs> ออกจากฝั่ง <laughs> นี่นะครับโอ้โหจนถึง แยกหนองตะโพนเลยนะครับผมหลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยนะครับผมรถเล็ก โอเคครับ